Previously in season 1 เฮ้ยเลือดผมเฮ้ยแมงมุมเฮ้ยไม่จุดจบผมจุดจบมันคือจุดจบไม่ สวัสดีครับผม Kirby Nepu และนี่คือ Minecraft Hardcore Season 2 นะครับผมก็โอ้โหเดี๋ยวนะผมเกิดมาผมเจอหมู่บ้านเลยเนี่ยโหสุดยอดก็จริงๆเนี่ยผมจะเรียกมันว่าซีซั่น2ก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็อัดคลิปมาชั่วโมงนึงแล้วก็มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ เฮ้ย ไม่อยู่ดีผมก็ตกเหวเฮ้ยไม่อย่าเพิ่งตายมันจะ โอเคก็ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าผมก็จะยังเรียกมันว่าซีซั่น2อยู่นะเพราะว่าผมขี้เกียจขึ้นเบอร์ใหม่เป็นซีซั่น3นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปเรียนรู้มาเยอะพอสมควรนะครับหลังจากที่ผมเล่น part ที่แล้วแล้วผมตายไปนะครับก็ตอนนี้ผมรู้เลยว่าผมอ่ะควรจะต้องเอาเตียงก่อนเลยครับเป็นอย่างแรกเพราะถ้าเกิดผมไม่ได้นอนหลายคืนเนี่ยมันจะมีพวกไอ้นกนั่นอ่ะมาไล่กัดผมนะครับมาครับตอนนี้ผมมี stone pickaxe แล้วได้เวลาโดของกันแล้วครับ let's go เริ่มจาก furnace ก่อนเลยครับแล้วก็ไฟอันนี้นะครับ เก็บมาให้หมดเลยก็รอบนี้โชคดีหน่อยนะครับที่ผมไปได้เตียงมาแล้วฉันผมจะขอวางเตียงแบบนี้แล้วก็ขอนอนเลยนะครับเพื่อข้ามคืนไปเลยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะขอหาพื้นที่ที่เป็นภูเขาหินสูงนะครับเช่นข้างหน้านั้นเป็นต้นนะเพราะผมไปได้ข่าวมานะครับว่าตอนนี้พวกแร่เหล็กเนี่ยมันชอบเกิดตามภูเขาแทนนะครับโอเคอย่างน้อยผมคิดว่าผมก็มีที่อยู่แล้วครับผมว่าผมอยู่ตรงนี้แหละง่ายดีมาขอผมเคลมด้วยการปักประตูไปแบบนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมขอขุดแร่เหล็กก่อนเลยครับตอนนี้โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำหรือเปล่าโอ้เหมือนกับว่าตรงนี้จะเป็นราวีนขนาดใหญ่โอ้โห ลงไปลึกมากเลยอะเฮ้ยสุดยอดมาครับได้เวลาทำเหล็กแล้ว let's go มันมีอะไรแปลกๆอะแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมตรงนี้กลายเป็นน้ำไปแล้วอะ เฮ้ยมันละลายเหรออ๋อผมรู้แล้วเพราะผมไปจุด furnace นะครับน้ำแข็งมันก็เลยละลายอ๋อผมเข้าใจแล้วมาครับผมทำถังน้ำก่อนเลยแบบนี้นะครับเก็บน้ำขึ้นมาเลยโอเคแล้วผมจะเอาน้ำใส่ไว้แบบนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นน้ำแข็งไปแล้วอะผมไม่แน่ใจว่าตะเกียงมันจะช่วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอวางไว้แบบนี้ก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับมาเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะขอขุดลงไปข้างล่างเลยนะครับเพื่อทำทางไปยังถ้ำนะครับผมโอ้นี่ไงตะเกียงมันช่วยจริงๆด้วยเห็นไหมน้ำผมละลายแล้วเฮ้ยเจอแกะเจอแกะเจอแกะแกะดำเหรอฟาร์มเลยครับผมฟาร์มอาหารก่อนเลยนะนี่ไงก็ผมลืมบอกไปสนิทเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ผมตายเนี่ยผมมีความตั้งใจว่าผมจะใส่ mod เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อทำให้ผมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อทำให้ gameplay มันดูหลากหลายขึ้นด้วยนะอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็น mod ที่ชื่อว่า Better Combat นะครับก็จะเห็นว่าผมสามารถที่จะถือดาบคู่ได้เหมือนคิริโตะเลยนะครับแบบนี้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผมก็ไปลง mod Third Person มาใหม่ด้วยนะครับเป็น Over the Shoulder แบบว่าเหมือนพวกเกมแนว Resident Evil อะไรแบบนั้นเลยอะ นี่ไงมาแล้วครับทางเชื่อมของเราโอเคผมมองสองทิศทางก่อนโอ้โหนี่ลึกเหมือนกันนะเนี่ยดูดิเห็นป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะดีนะผม crouch ไว้อะโอเคตอนนี้ผมปิดทางไว้ก่อนคุณผู้ชมเพราะผมต้องขอไปทำของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับพวกเกราะโล่อะไรพวกนี้ผมอยากรู้เหลือเกินว่ากระต่ายพวกนี้มัน drop อะไรให้ผมหรือเปล่านะตอนนี้ผมหิวมากเลยคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว ไล่ฟันก่อนแล้ว โอ้ อ้าวมีเนื้อกระต่ายครับคุณผู้ชมโอเคผมว่าตอนนี้ผมจะลงถ้ำแล้วคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวคอนเทนต์ผมมันจะไม่ไปไหนกันพอดีนะครับตอนนี้นี่นะครับผมก็ลงทั้งอย่างนี้เลยนะตายก็ช่างมันนะครับตายก็เริ่มใหม่โอ้โหนี่นะครับผมข้างล่างนี่ลึกกว่าที่ผมคาดคิดไว้แล้วก็โอ้โหดูสิแร่โคตรเยอะแต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นแร่ทองแดงซะส่วนใหญ่เลยนะซึ่งผมไม่ได้อยากได้อะเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยซอมบี้เหรอกี่ตัว1 2 3 3ตัว3ตัว3ตัวมาไหนซอมบี้3ตัวใช่ไหมมันมาแล้วมาครับคิริโตะ Starburst Stream Starburst Stream จัดไปครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ spawner ซอมบี้ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันมาทั้ง3ตัวโอ้โหมาผมเช็คของก่อนเลยครับมาไล่ loot รัวๆครับโอเคตอนนี้ผมกลับขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้ำเนี้ยมันมีแต่แร่ copper นะครับมันไม่ค่อยมีแร่เหล็กเท่าไหร่ฉะนั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอาแร่เหล็กไปหลอมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแพ็คของแล้วก็ย้ายถิ่นออกจากที่นี่กันนะครับโอเคตอนนี้ผมก็แพ็คของเท่าที่จำเป็นเสร็จแล้วนะครับผมว่าได้เวลาเผ่นจากที่นี่แล้วคุณผู้ชมผมไม่อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องอาหารนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไอ้เหมืองที่เราเจอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแร่เหล็กนะครับนี่นะครับผมเดินมาแค่นิดเดียวก็ไม่ใช่โซนหิมะแล้วเห็นไหมโอ้มันอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยคือเอาจริงผมมานั่งคิดดีๆแล้วคุณผู้ชมผมว่าผมควรจะต้องมาตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับผมไม่ควรเอาชีวิตตัวเองอะไปลำบากกับไอ้ตรงนู้นเลยไอ้หิมะตรงนั้นน่ะมานี่แหละคุณผู้ชมผมตัดสินใจแล้วผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยนะครับขอผมถางที่ดินก่อนนายขอผมเช็คถ้ำแถวนี้หน่อยสิโอ้โหเห็นไหมดูเป็นเรื่องเป็นราวกว่าเดิมเยอะเลยอะโอเคตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับเดี๋ยวผมจะขอ back to basic ด้วยการสร้างบ้านดินก่อนนะครับนี่คือบ้านหลังแรกที่ผมเชื่อว่าผู้เล่น Minecraft หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะต้องเคยสร้างกันมาแล้วทั้งหมดนะครับนี่นะครับผมก็วางเตียงไปสดๆแบบนี้เลยแล้วก็นอนแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือบ้านแบบ simple ที่สุดเลยนะครับของ Minecraft โอเคครับหลังจากช่วงนี้ผมก็จะพูดแทรกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วก็สำหรับการสร้างบ้านของผมนะครับผมก็ได้เลือกบริเวณที่เป็นพื้นหินและผมก็ขุดบริเวณโดยรอบลงไปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ monster เนี่ยมันขึ้นมาได้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เว้นที่ไว้เพื่อสำหรับทำฟาร์มนะครับและเนื่องจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยมันมีหญ้าเป็นจำนวนมากผมก็เลยมีเมล็ดเยอะนะครับรอบนี้และหลังจากนั้นอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงในเวลาจริงนะครับผมก็สามารถสร้างบ้านขึ้นมาได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะตอนที่ผมสร้างบ้านนะเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับโอเคตอนนี้ภารกิจของเรานะครับก็คือผมจะต้องหาแร่ diamond นะครับผมค่อนข้างอันตรายนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงยังไงดีอะโอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนใจครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใช้เป็นถังน้ำแทนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องการขุดลงไปข้างล่างตรงๆอะมาครับได้เวลาขุด straight down แล้วครับรอบนี้ผมไม่กลัวเรื่องการขุด straight down เพราะว่าผมอยู่ใต้น้ำนะครับตอนนี้โอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าผมขุดมาลึกเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขุดเช็คข้างหน้าก่อนเลยว่ามันไปบรรจบกับถ้ำข้างล่างแล้วหรือยังนะนี่ไงเจอแล้วโอ้ลงมาโคตรลึกเลยดูดิโอเคผมระวังพวก creeper และคุณผู้ชมมันอาจจะหล่นลงมาฆ่าผมเลยก็ได้นะตอนนี้นี่ข้างหลังผมโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วมาได้เวลา mod ดาบคิริโตะผมแล้วครับ Let's go baby let's go โอ้ยเจ็บ โอ้โหเยอะเยอะโอ้โห skeleton หลายทิศทางมากโอ้ไม่ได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 ้ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วมาผมรีบจุดไฟก่อนเลยตอนนี้ผมไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์ตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าผมคงจะต้องลองทำ waypoint กลับบ้านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมหลงทางแน่ถ้ำมันใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้เวลาในการสำรวจถ้ำแล้วก็จัดการกับพวก monster ต่างๆเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าถ้ำที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยอีกแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมก็เจอแร่เหล็กอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าโชคดีกว่าถ้ำที่แล้วนะแต่ว่าหลังจากที่ผมสำรวจไปไม่นานนะครับก็เหมือนกับว่า torch ผมเนี่ยจะหมดนะครับผมก็เลยต้องตัดสินใจขึ้นกลับไปที่บ้านนะครับผมโอเครอบนี้ขอผมอัปเกรดเป็นของเหล็กก่อนนะครับเพราะผมไปฟาร์มเหล็กมาเยอะพอสมควรแล้วก็ผมมี lava bucket อันนี้นะครับที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้จากหม้อที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับนี่และระหว่างที่รอนะครับผมก็ขอโอกาสนี้ฟาร์มขนมปังไปเลยนะครับตอนนี้ ไหนๆพืชผักเราก็โตเต็มที่แล้วมาครับได้เวลาทำดาบเหล็กแล้ว let's go มาครับได้เวลาลงไปสำรวจอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมแวะเก็บ redstone ด้วยแล้วกันนะรอบนี้เผื่อว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับหลังจากที่ผมสำรวจไปสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็เจอ deep slate แล้วนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ความสูงประมาณ y0 แล้วนะพอผมเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมก็เจอทางลงไปอีกนะครับผมว่า diamond น่าจะอยู่แค่เอื้อมแล้วแหละหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้เวลางมหาทางไปต่ออยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มี monster มาให้ผมสู้ด้วยเฮ้ยมาสองมาสองรอบนี้มาสองรอบนี้มาสอง ไม่ โอ้โหนั่นแหละสู้กันสู้กันโอเคแต่เหมือนกับว่าผมก็ไม่เจอทางที่มันลงไปลึกกว่านี้นะครับฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจตั้งหลักอยู่ที่จุดจุดหนึ่งแล้วผมก็เริ่มขุดบันไดลงไปข้างล่างเลยครับผมและแน่นอนว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับผมก็เลยทำกำแพงกั้นไว้ด้วยเลยนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดรอบหน้าผมลงมาใหม่เนี่ยผมจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง monster นะโอเคตอนนี้เวลาก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมก็ขุดลงมาได้ลึกพอสมควรแล้วผมเริ่มได้ยินเสียงซอมบี้ซึ่งนั่นหมายความว่ามันมีถ้ำอยู่ใกล้ๆนะครับผมแต่ว่าทันใดนั้นเอง เย้ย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  jump scare jump scare what the เฮ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจตกใจตกใจโอ้ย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  โอ้ยโอเคต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมตกใจนั่นน่ะคือผมตกใจจริงๆนะคุณผู้ชมคือผมไม่ได้ acting นะคือผมมาเป็นคนที่ขวัญอ่อนมากๆกับเรื่องพวกนี้เดี๋ยวกลับเข้าเรื่องถ้ำต่อนะครับก็ผมเนี่ยได้เดินลงตามถ้ำมานะครับแล้วผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันน่าจะลงมาลึกแบบลึกมากๆแล้วอ่ะผมก็เลยตัดสินใจลองขุดเช็คดูนะครับและแล้วในที่สุดโอ้เดี๋ยวนะ bedrock โอเคครับนี่คือสุดทางแล้วงั้นผมคิดว่าผมน่าจะเริ่มทำเหมืองได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะ bedrock อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะโอเคตอนนี้ผมก็เริ่มทำเหมืองแล้วนะครับผมจะเริ่มฟาร์ม diamond นะบัด now เลยดูซิว่าผมจะเจอสักเม็ดหนึ่งไหมเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาขุดมาได้สักพักหนึ่งครับผมก็นานเหมือนกันนะแต่ว่าในที่สุดครับหลังจากที่ผมขุดมานาน โอ้ โอ้ยูฮู let's go baby my first diamond มาแล้วครับ diamond ผมโอ้โห ตามหามาตั้งนานครับ ในที่สุดผมก็เจอแล้ว โอเค เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้ diamond มาแล้วทั้งหมด 5 เม็ดด้วยกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ หลังจากที่ผมขุดมาได้สักพักเนี่ยผมก็ต้องกลับขึ้นไปข้างบนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ torch ผมหมดแล้ว โอเค วันนี้ผมจะขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับด้วยการออกมาตัดไม้ข้างนอก เพราะว่าตอนนี้ผมหาถ่านหินไม่เจอเลยคุณผู้ชม ผมเลยคิดว่าผมจะตัดไม้ไปทำ charcoal แล้วเนี่ย ระหว่างนี้ผมก็ทำการตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เพราะว่าผมไปเจอ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพินไอ้นี่ไอ้ชื่อมันชื่ออะไรวะไอ้พีพีพีโอ้ย เดี๋ยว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 ปั๊บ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 โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมเจอ pillager นะครับสองคน เห็นไหมครับ มันจ้องมาหาผมด้วยอ่ะ โอ้โอไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ผมไม่อยากยุ่งกับ pillager นะครับโอเคผมรีบวิ่งกลับบ้านแล้วคุณผู้ชม ผมไม่อยากให้สองคนนั้นมันตามผมมาที่บ้านนะครับ หลังจากที่หนีจากพวก pillager มาได้แล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตั้งหลักอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะได้เวลาทำ enchantment table แล้วครับ ผมเริ่มจากการ craft diamond pickaxe มานะครับ และหลังจากนั้นผมก็ไปยัง lava pool ที่อยู่ใกล้ๆ จากนั้นผมก็ทำการสร้าง obsidian ขึ้นมานะครับ และผมก็ใช้ pickaxe ขุดไปเลย หลังจากนั้นผมก็ตามล่าหาอ้อยนะครับเพื่อทำหนังสือ เสร็จแล้วผมก็กลับไปที่บ้าน แล้วก็จับทุกอย่างมัดรวมเข้าด้วยกันฮ่าฮ่าผมได้ enchantment table มาแล้วครับ ก็จริงๆ ผมไปอ่านมาว่าถ้าเกิดคุณเล่น hardcore เนี่ย คุณควรจะต้องมี feather falling 4 อยู่ที่ขานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีชั้นวางหนังสือนะครับ ฉะนั้นผมก็เอาตามมีตามเกิดไปก่อนนะ โอเค ได้เวลากลับลงไปขุดหา diamond ต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลับลงไปที่จุดที่ผมเจอ diamond ครั้งแรกนะครับผม และผมก็ขุดตรงไปเลยนะครับ พอผมขุดไปได้สักพักเนี่ยผมก็เริ่มได้ยินเสียงลาวาครับคุณผู้ชม แน่นอนครับว่าถ้าเกิดได้ยินแบบนี้เนี่ยก็คือมีถ้ำอยู่ข้างหน้านะครับ โอ้เจอถ้ำเจอถ้ำโอเคลองซอมบี้ครับ ขอประเมินสถานการณ์ก่อนข้างหน้าน่าจะเป็นลาวานะครับนั่นไงชัดเจนแน่นอนครับว่าถ้ำเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับ monster นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันมีความไม่ธรรมดาบางอย่างอยู่ เฮ้ย อะไรอะซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยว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 ซอมบี้ถือดาบ enchant เหรอ โอ้โห ซอมบี้ถือดาบ enchant พระเจ้าช่วย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยตกใจ ตกใจ หลังจากที่จัดการกับพวกซอมบี้ได้แล้วนะครับ ผมก็ทำการออกสำรวจต่อ แต่ว่าไม่ทันไรเลยนะ ก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้น เย้ย โอ้ยกระดูกเหรอโอ้โห ดีนะผมไม่กระเด็นตกลาวามอะโอ้โห เดี๋ยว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 โอเค รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ผมได้ทำการจุดไฟรอบถ้ำและผมก็ทำการเดินสำรวจ และแล้วทันใดนั้นเอง redstone เยอะมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Diamonds baby let's go แป๊บนึงนะครับ ก่อนขุดขอเช็คก่อน โอเค ขุดได้ครับ ปลอดภัย อ้าว เม็ดเดียวเองเหรอ Are you kidding me? Oh, never mind. <laughs> โอเค ได้มา 3 เม็ดครับ ก็ยังดีนะ โอเคครับ ก็สำหรับ Minecraft Hardcore Season 2 Episode 1 นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ diamond มาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งแต่ว่าผมคงจะไม่ฟาร์มต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปลุย Nether เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ โอเค ผมไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ มาตะเน